พี่เอามาทุกคน
ข้าวยำเปล่า ช้อนไม่เกาหลีเลยอ่ะเราต้องใช้ช้อนที่เราซื้อมา ใช่ อุ้ยมีชีสด้วย แต่ข้าวยำเขาก็อร่อยอยู่เว้ย รอ ขอค่ะ ลงได้มาแล้ว ขอแม่ได้กินหมูไม่ได้กินหมู หมูลงเลยกินไหม ไม่ใช่คือตอนนี้หรอ ลองซอสมาให้ เออนี้สุกยังอ่ะ ยังไม่สุกอ่ะ ยังไม่รู้
ก็คือใช้มือไปเลย
ไม่เห็น
มันต้องไปลอง
ที่ลองตรงไหนอะมด
ไม่รู้นู้นอ่ะ
ได้
แต่เดิน มก่อน
แต่การเตรียมตัวเองที่ดีกว่า คือเข็มทิศใหม่สำหรับคนใส่ใจในสุขภาพเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง
ทุกคนนะคะ นี่มาก็ คือแบบ นี่คือนมหลานที่ได้มานะคะ แล้วก็ได้ขนมมา ได้เสื้อมาอีก แล้วก็ได้ขนมมา เดี๋ยวไปแกะที่บ้านนะคะ เพราะว่าวันนี้น่าจะไม่ได้ Shoping อะไรแล้ว หนักมากตอนเนี้ย โอเค เดี๋ยวไปแกะดูที่บ้านกันอีกทีเนาะ ว่าได้อะไรบ้าง อ่ะ ทุกคนเดิมนะคะ ตอนนี้ถึงบ้านแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวฝ้ายจะมาเปิดถุงให้ดูกันนะคะ ว่าฝ้ายได้อะไรมาบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ก็เป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆนะคะ เอ่อ เอา อย่างแรกก่อนละกันเนาะ ถุงนี้ละก่อนละกันนะคะ ก็เป็นถุงจากวิทอิท แต่ว่าข้างในก็คือ มีขนมมีของอยู่นะคะ อ่ะ เอ่อ อันนี้นะคะ ไม่ได้ซื้อมาจากร้านวิทอิทนะ ก็เป็นยาสีฟันนะคะ อันนี้คือเข้าวัตสัน แล้วก็ตอนนี้ยาสีฟันหมดพอดีนะคะ ก็เลยได้ยี่ห้อนี้มาเนาะ นี่ ได้ยาสีฟันมานะคะ ต่อไปค่ะ ก็ เป็นเสื้อค่ะ เป็นเสื้อ เสื้อยืดนะคะ อ่า ก็ได้เป็นเสื้อยืดมา อันนี้นะคะ เป็นของ Wish It นะคะ ได้มาในราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เป็น oversize แต่ว่าฝ้ายใส่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะ oversize หรือเปล่านะคะ เพราะว่าฝ้ายเป็นคนตัวใหญ่ ก็เดี๋ยวอาจจะมีใส่ลองให้ดูกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวฝ้าย ลองให้ดูว่าเป็นยังไงเนาะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะได้ลองในคลิปนี้หรือเปล่านะคะทุกคน อ่า เดี๋ยวแกะให้ดูก่อนละกัน เพราะว่าเห็นในถุงอาจจะไม่ชัดเจนใช่ไหม นี่ คือฝ้ายว่าผ้าเขาอะเป็นผ้าคอตตอนแน่เลย เพราะว่าฝ้ายรู้สึกแบบจับไปแล้วก็แบบเออ น่าจะใส่สบายอะทุกคน ก็คือมีลายของคำว่า With It ตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็เป็นสีแบบ เป็นสีแบบ เขาเรียกสีว่าอะไร บาวๆหรอ บาวแบบมินิมอล มินิมอลอะทุกคน หรือสีครีมปะ เออ แล้วช่วงนี้ก็คือฝ้าย work from home ใช่ไหม ฝ้ายก็น่าจะได้ใส่เสื้อยืดใส่เสื้ออะไรอย่างเงี้ยบ่อย เออ นะ แล้วก็เมื่อกี้เห็นแล้วว่ามีพัสดุมาส่ง ก็สั่งเป็นเสื้อยืดมาเหมือนกัน แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตัวจะใหญ่หรือเปล่า แต่ว่าอันนี้ยังไงก็ใส่ได้แน่นอน นี่นี่ โอเค ก็เดี๋ยวอาจจะได้มีโอกาสใส่ให้ดูนะคะทุกคน อ่ะ ต่อไปนะคะ ก็วันนี้มีเข้า เอ่อ after you มาด้วยนะคะ ก็คือ ได้ นี่ขนมปังนมสดนูเทลล่านะคะ เหมาะสำหรับคนโสดๆแบบเรา เออ อ่ะ ก็ อันนี้นะคะ เพราะว่าเห็นว่าหลานอะชอบกิน ชอบกินที่เป็นช็อกโกแลตด้วย แล้วก็อยากกินเองด้วยนะคะ ก็เลยได้ขนมปังมา อันนี้มาหนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็อึบ ทาดา ถุงใหญ่ๆอันนี้ อันนี้นะคะ ก็ของ After You เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นครัวซองค่ะทุกคน ได้ซื้อครัวซองมา เดี๋ยวนะ ขอตัดก่อน นี่ค่ะเป็น ครัวซองเขา มันต้องแช่แข็งอ่ะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จก็ต้องเอาไปเข้าตู้แช่แข็งละ เป็นครัวซองเนยสดนะคะ ก็คือซื้อมาสองแบบเลย อันนี้เป็นครัวซองธรรมดา แล้วก็อันนี้เป็นมินิครัวซองนะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะได้เห็นในคลิป ไม่แน่ราคา ราคา นี้ ไม่เสร็จเยอะมาก อ่ะ อันนี้เจอแล้ว อ่า นูเทลล่า ขนมปังนมสดนะคะ ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท แล้วก็ตัวครัวซองอันนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทเท่ากันนะคะ ทุกคนซื้อได้ที่ร้าน After You เลยนะคะ เออ ก็เดี๋ยวมาทำให้มาทำกินให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวรีบเก็บเขาไปก่อน เพราะว่าเขาต้องเอาไปแช่แข็งโดยเร็วนะคะ หมดแล้วนะ ถุงนี้หมดแล้ว ต่อไป ก็ นี่ทาดา ได้คอนเฟกมาค่ะ อันนี้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท อันนี้ขอดูราคาก่อน นะ อันนี้เป็น แคลล็อกคอนเฟก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ใช่ ซื้อเพราะกล่องล้วนๆเลยนะทุกคน อันนี้คือได้มาจากท็อปนะคะ กล่องน่ารักมาก ด้านหนึ่งเป็นน้องผู้ชาย อีกด้านหนึ่งเป็นน้องผู้หญิง ก็ อ่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือเป็น โอ้โห ขนมปังแบนมาก ได้ขนมปังมานะคะทุกคน ก็กะว่าเดี๋ยวทำอาหารเช้ากินพรุ่งนี้ อ่ะ ต่อไปก็คือได้เป็นเบคอนมาก็แน่นอนค่ะ เพราะว่าจะเอามาทำนี่กับขนมปังนะคะ แล้วก็ที่บ้านมีไข่ดาวอยู่แล้ว ฝ้ายก็เลยไม่ได้ซื้อไข่ดาวมานะคะ ก็ต่อไปนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะเปิดถุงที่ฝ้ายได้พัสดุมาเหมือนกันนะคะ ก็คือฝ้ายสั่งเสื้อยืดมา ฝ้ายยังไม่ได้แกะเลยอะ นี่ ไปสั่งเสื้อยืดมานะคะ ก็เดี๋ยว ขอแกะกันก่อน อันนี้ไม่ต้องห่วงนะทุกคนฉีดสเปรย์เรียบร้อยแล้วนะคะ หุยมาไวมากเลยอ่ะ อันนี้สั่งใน Shopee เอ่อ เดี๋ยวฝ้ายขึ้นร้านไว้ให้นะคะ มาไวมาก เอ่อ อันนี้ฝ้ายสั่งเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล มาหมดเลย นะคะทุกคน ดูดิ ดูลายดิ ลายน่ารักไหม ลายน่ารักเปล่า น่ารักเนาะ ให้ทายตัวเท่าไหร่ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อันนี้เป็นลายเสื้อเหรอเนี่ย เหมือนว่าฝ้าย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ให้ทายว่าตัวเท่าไหร่ ตัวละประมาณ แปดสิบเก้า บาทกับ เก้าสิบห้า บาทนะทุกคน ขอดูไซส์ก่อนเพราะว่าไซส์ ไซส์จีนเนี่ยมันชอบตัวเล็ก แล้วฝ้ายเป็นผู้หญิงตัวใหญ่ ฝ้ายจะชอบใส่ไม่ได้ ฝ้ายก็เลยจัดไซส์ เอ็กซ์ แอล มาเลย อุ้ย ไม่เล็กนะทุกคน รอบนี้คือแบบ อุ้ย นี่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  ลายเป็นไง ดีไหม แล้วผ้าคือแบบ ผ้านิ่ม ผ้าลื่นเลย ผ้าใส่สบายเลยทุกคนเนี่ย ดูดิ ดูดิ ผ้าแบบผ้าดีเลยอ่ะ เออ ราคา แปดสิบเก้า บาทเองทุกคน ร้านนี้ แล้วก็ ไซส์ ไซส์ค่อนข้างตัวใหญ่อยู่นะ ฝ้ายว่าฝ้ายใส่ได้ แต่ว่าก็น่าจะใส่มา แล้วก็น่าจะแบบ พอดีตัว แต่อันนี้คือเห็นปะ เห็นปะ เห็นความ oversize ของตัวนี้ปะ คือตัวเนี้ย ตัวเนี้ยก็ใส่คุ้มมาก เพราะว่าใส่หลายงานแล้วนะคะ เพราะว่ามันใส่สบาย เออ แต่ว่าร้านเนี้ยคือดี ตรงปก ลายก็ตรงปก แล้วก็ได้ของค่อนข้างเร็ว แล้วก็ราคา แปดสิบเก้า บาทเองทุกคน เออ ก็ขึ้น ขึ้นลิงก์ร้านไว้ให้นะคะ ก็ไปซื้อกันนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูลายนี้สีดำ ตอนแรกฝ้ายกด กดสีขาวมาด้วยนะ แต่ว่าฝ้ายเปลี่ยนใจว่า เอ้ย เอามาลองก่อนละกัน เพราะว่าหลายๆลายเผื่อแบบ มันคนละลาย ผ้ามันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน นี่ เฮ้ย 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 โอเคเลยนะ ดูดิ ดูดิ แล้วอันเนี้ยคือราคาก็ แปดสิบเก้า บาทอะทุกคน คือแบบ แล้วผ้าก็ดีด้วย เฮ้ย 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 อันนี้ ร้านนี้เลิศ แล้วก็ได้ของไหมด้วย ฝ้ายจำได้ว่าฝ้ายกดไป วันไหนนะ วันพฤหัสมั้งหรือวันศุกร์นี่แหละ แล้วฝ้ายก็ได้ของไวมากเลย แล้วผ้าก็ดีอ่ะ อุ้ย เฮ้ย ร้านนี้เดี๋ยวต้องสั่ง เดี๋ยวต้องสั่งอีก กระตู้วูวีดวาดมากอ่ะ จริงๆนะทุกคน เพราะว่าเคยสั่งมาแล้วมันไม่ตรงปก ก็เลย กลัวๆที่จะสั่งแต่ว่าอันนี้โอเคเลย อุ้ยดูดีเลยน่ารักแม่น่ารัก น้องแมว ดูดีทุกคนน้องแมว น่ารักมากเลยอ่ะ นี่แล้วผ้าก็ดีด้วยทุกคนดูดิ น่ารักเนาะ <laughs> แนะนำนะคะ ไปซื้อตามได้คือแบบราคา แปดสิบเก้า บาทราคาไม่ถึงร้อยบาท เออ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับเอ่อเปิดถุง ทั้งที่ได้มาวันก่อนแล้วก็ที่ได้มาวันนี้นะคะ เออ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ น่าจะ พอแล้ว นะ เพราะว่าดูจากเวลาก็คือคลิปค่อนข้างยาวพอสมควรแล้วนะคะทุกคน โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วยนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ